การใช้เซเว่น85 เพื่อกำจัด แมลงนะครับแมลงรบกวนนะครับก็คือนะครับตอนนี้ผมให้กระบอกน้ำไปนะครับกระบอกฉีดเนี่ยนะครับพอฉีดพ่นเนี่ยนะครับไปนะฮะใช้เซเว่น85 เหมาะกับการใช้คือช่วงหัวค่ำเพราะแมลงพวกเพี้ยพวกหนอนเนี่ยนะครับมันจะทำงานตอนเย็นนะครับตอนเย็นถ้าฉีดตอนกลางวันนะครับแดดร้อนแดดจัดเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเอานะครับให้ฉีดประมาณสักประมาณ 5-6 โมงก็ได้นะครับ 5-6 โมงเย็นนะครับเอาตอนเวลาเราสะดวกตอนที่เราเลิกงานเรียบร้อยเนาะนะครับใส่น้ำไปคอขวดนะครับ คอขวดเนี่ยให้เต็มคอขวดเนี่ยนะครับต้นกระบอกเนี่ยฉีดได้